行李箱。
บทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปลอมตัวเพื่อเผชิญหน้า เสียงกัวกี้และพวกเมื่อเดินทางถึงพักกระยาจกเสียงกัวกี้หุนเกาเหลงกับเอียบอิดเพียได้รับการแบ่งปันห้องหับหลังหนึ่งส่วนเชเพียถูกเลี่ยงโซเกียวชักนำไปพักผ่อนพันปรากฏศิษย์พักกระยาจกผู้หนึ่งเร่งรุดมาถึงห้องพักของเสียงกัวกี้และพวกประสานมือกล่าวว่าได้รับคำสั่งท่านเสนาบดีบุญขอเชิญเสียงกัวเฮียไปพบหน้าที่แท้ศิษย์พักระยาจกไม่แบ่งวัยบุตรเรียกหาฉันซือเฮียตีเสียงกัวขี้จึงขอตัวต่อหุนเก้าเหลงและเอียบอิดเพียติดตามศิษย์พักระยาจกนั้นไปศิษย์พักระยาจกนั้นชักนำเสียงกัวขี้ถึงกระท่อมอีกหลังหนึ่งคอยลาถอยไปเสียงกัวขี้สาวเท้าเข้าห้องพบว่าเลียงโซเกียวรอคอยอยู่ภายในนางปิดประตูห้องลงกล่าวว่ายามนี้พวกเราสนทนากันตามธรรมดาอย่าได้ยึดถือข้าพเจ้าเป็นเสนาบดีบุญเสียงกัวขี้ฝืนยิ้มกล่าวว่าเลี่ยงกัวนี้เรียกหาข้าพเจ้ามาเพื่อสนทนาด้วยเรื่องธรรมดาหรือ เลียงโซเกียวกล่าวว่าพวกเราพบกันเป็นส่วนตัวท่านเป็นบุรุษข้าพเจ้าเป็นสตรีข้าพเจ้าคิดอาศัยความสัมพันธ์ส่วนตัวหารือกับท่านเรื่องหนึ่งเรื่องอันใดขอเพียงกระทำได้เสียงกัวกี้ยินดีปฏิบัติตามเลียงโซเกียวกล่าวว่าข้าพเจ้าคิดขอให้ท่านปลอมเป็นอาวเอี้ยงปังจู้รุดสู่นัดหมายหนึ่งแทนเขาอาวเอี้ยงปังจู้มีฝีมือเหนือล้ำกว่าข้าพเจ้าสามารถไปได้ทุกแห่งหนยังต้องให้ข้าพเจ้าปลอมแปลงแทนเรื่องนี้มีความสำคัญต่อเขาอย่างใหญ่หลวงเกรงว่ายามกระทันหันเขายากรักษาความเยือกเย็นไม่ได้เสียงกัวขี้กล่าวถามว่าเรื่องอันใดหรือ เลียงซอเกียวกล่าวว่าในโลกไม่มีบุคคลที่สมบูรณ์พร้อมต่อให้เป็นบุคคลที่ดีงามในชีวิตอาจกระทำเรื่องผิดพลาดประการหนึ่งเสียงกัวคีขมวดคิ้วกล่าวว่าท่านสามารถบอกกล่าวให้กระจ่างชัดกว่านี้หรือไม่เลียงซอเกียวกล่าวว่าซึ่งความจริงข้าพเจ้าไม่แน่ว่าจะล่วงรู้มากกว่าท่านอย่าว่าแต่เรื่องนี้เป็นความลับส่วนตัวของอ่าวเอี้ยงปังจู้โดยสติปัญญาของท่านสามารถพลิกแพลงตามสถานการณ์ช่วยขจัดเพศภัยให้แก่ปังจู้ เสียงกัวขี้ขบคิดแล้วกล่าวข้าพเจ้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถเลียงซอเกียวแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานท่านนั่งลงข้าพเจ้าจะหวีสางผมเผ้าปลอมแปลงชมท่านเป็นอาวเอี้ยงปังจูเสียงกัวขี้ยังคิดอิดเอื้อนปฏิเสธเลียงซอเกียวก็หยิบฉวยหวีขึ้นเสียงกัวขี้ได้แต่ทรุดนั่งลงเลียงซอเกียวเปลี่ยนทรงผมให้แก่เสียงกัวขี้ก่อนจากนั้นใช้ตัวยาปลอมแปลงโฉมให้แก่เขาหยิบฉวยเสื้อยาวสีเทาตัวหนึ่งให้เสียงกัวขี้ผลัดเปลี่ยนกล่าวว่าจากที่นี้มุ่งสู่ทิศตะวันตกยี่สิบลี้มีกระท่อมชาวนาแห่งหนึ่งภายในพักไว้ด้วยสตรีชรานางหนึ่งท่านจ่ายเงินแก่นางสิบตำลึงบอกว่าต้องการหาโลงใบหนึ่งนางจะนำพาท่านไป เสียงกัวขี้จดจำขึ้นใจหันกายหมายจากไปเลียงซอเกียวถอนใจเบาๆกล่าวว่าท่านมีคำพูดกล่าวกับข้าพเจ้าหรือไม่เสียงกัวขี้งงงันวุบจากนั้นถามว่าหลังจากที่กำจัดเจ้ามังกรหวนท่านยังจะรั้งอยู่ในพรรคกระยาจกหรือเลียงซอเกียวกล่าวว่ายามใดที่เจ้ามังกรหวนถูกปลิดปลงข้าพเจ้าจะลาออกจากตำแหน่งปลีกตัวจากไปเสียงกัวขี้กล่าวว่าโปรดนำอ้วงเฮียตีไปด้วยพร้อมกับหวังให้ดีต่อเขาเลียงซอเกียวพลันหลั่งน้ำตาออกมากล่าวว่ามีวาจาเพียงนี้หรือเสียงกัวขี้กล่าวว่ามีเพียงนี้เท่านั้นหากท่านดีต่ออ้วงเฮียตีข้าพเจ้าเท่ากับได้รับด้วย เลียงโซเกียวกล้ำกลืนความคับแค้นรันทดกล่าวว่าเพราะเพื่อท่านข้าพเจ้าจะดีต่อเขาเสียงกัวขี้ประสานมือกล่าวขอบคุณล่วงหน้ารู้สึกมีความหดหู่จิตใจน้ำตาทะลักจากเบ้ารีบหันกายไปเลียงโซเกียวกล่าวอย่างร้อนรนว่าอย่าได้ไปข้าพเจ้ายังมีวาจาถามท่าน เสียงกัวขี้ชะงักเท้าลงแต่ไม่ยอมหันกายกลับมากล่าวว่าท่านสั่งมาเสียงกัวขี้ล้างหูรอรับฟังเลียงโซเกียวกล่าวว่าท่านร้องไห้แล้วเสียงกัวขี้กล่าวกบเกลื่อนว่าข้าพเจ้าฟังว่าท่านรับปากดีต่ออ้วงเฮียตีสร้างความยินดีจนหลั่งน้ำตาออกมาเลียงโซเกียวกล่าวว่าประเสริฐมากหลังจากที่เจ้ามังกรหวนถูกปิดลงข้าพเจ้าจะสั่งให้ท่านออกจากพรรคกระยาจกไปยังชายแดนไซฮกบุกเบิกแผ่นดินใหม่เป็นราชบุตรเขยของชนชาติยุยอัวยื้อ เสียงกัวกี้รู้สึกหัวใจคล้ายถูกทิ่มแทงใส่มีดหนึ่งต้องสะท้านขึ้นคราหนึ่งฝืนใจกล่าวว่าขอบคุณที่ส่งเสริมข้าพเจ้าสำนึกตื้นตันยิ่งเลียงโซเกียวกล่าวว่าท่านต้องรักถนอมแฉเพียกงจู้เสียงกัวขี้สอดคำขึ้นไม่ต้องรบกวนให้กังวลใจหากท่านไม่มีเรื่องสำคัญใดข้าพเจ้าต้องไปแล้วเลียงโซเกียวกล่าวว่าบอกยท่านเรื่องหนึ่งเชื่อหรือไม่แล้วแต่ท่านข้าพเจ้ายังมีร่างกายบริสุทธิ์ท่านไปเถอะ เสียงกัวขี้ใจสั่นสะท้านต้องลังเลเล็กน้อยคอยสาวเท้าไปเบื้องหน้าที่ด้านหลังบังเกิดเสียงร่ำไห้ของเลี่ยงโซเกียวดังมาเสียงร่ำไห้นั้นครอบงำความรู้สึกของเสียงกัวกี้น้ำตาอุ่นระอุทะลักจากเบ้าต้องขบกรามโกรธก้มศีรษะวิ่งปราดไปสลัดทอดทิ้งเสียงร่ำไห้จนห่างไกลลิบลับ อึดใจเดียวเสียงกัวขี้วิ่งเป็นระยะทางสิบกว่าลี้คอยเงยหน้าจำแนกทิศทางมุ่งหน้าสู่ทิศตะวันตกในที่สุดสอบพบกระท่อมชาวนาหลังหนึ่งจริงๆเห็นสตรีชราผมงอขาวนางหนึ่งนั่งอยู่หน้าประตูหางหูตาฝ้าฟางเสียงกัวขี้มาถึงข้างกายนาง นางยังไม่พบเห็นเสียงกัวขี้เดินเข้าไปประสานมือคารวะล้วงเงินสิบตำลึงยื่นส่งให้กล่าวว่าตัวนี้ข้าพเจ้าต้องการโลงใบหนึ่งสตรีชรานั้นเงยหน้าสำรวจมองเสียงกัวขี้แวบหนึ่งกล่าวว่ามีเรื่องประหลาดเช่นนี้จริงๆพลางรับเงินไปพุลุกขึ้นยืนอ้อมผ่านดงไม้แถบหนึ่งเห็นบนพื้นที่รกร้าง ปลูกบ้านสมซ้อหลังหนึ่งนางชี้มือไปยังบ้านสมซ้อกล่าวว่าที่นั่นมีโลงใบหนึ่งท่านนำไปเถอะเสียงกัวขี้กล่าวขอบคุณสาวเท้าตรงไป บ้านหลังนี้เปลือกนอกสมซ้อภายในกลับปัดกวาดสะอาดสะอาดที่มุมห้องจัดตั้งโลงใบหนึ่งจริงๆเสียงกัวขี้เปิดโลงออกดูพบว่าภายในเวิ้งว้างว่างเปล่าไม่มีสิ่งของใดดังนั้นปิดฝาโลงลง เลือกมุมห้องแห่งหนึ่งสุดนั่งขัดสมาธิลงอาทิตย์หายแล้วกับคนเขาประจิมมานพบค่ำคลี่คลุมท้องฟ้ามืดต่ำลงแล้วเสียงกัวขี้สะกดจิตใจรอคอยเป็นเวลาหนึ่งชั่วยามคอยได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมาจึงลุกขึ้นยืนหันหลังให้เสียงฝีเท้าเคลื่อนใกล้เข้ามาเดินเข้าห้องหับฟังจากเสียงฝีเท้าคล้ายมีผู้คนสองคนได้ยินซุ้มเสียงเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่า อ้าวเอี้ยงทงยังจำเราได้หรือไม่เสียงกัวขี้หันกายไปยังแช่มชาเห็นคนกล่าวว่าจะสวมชุดดำปล่อยผมยาวสยายรูปกายผอมเล็กแห้งกรังไว้เครายาวจรดอกเมื่อถูกขลุ่ยยาวเหล่าหนึ่งต้องงงกันวูบรุ่นคิดขึ้นนี่มิใช่เป็นคนเป่าขลุ่ย ซึ่งเราพบผ่านที่ริมฐานละแวกใกล้เคียงกับตัวตึกที่ท่านพี่รักษาตัวหรอกหรือ ยามนี้มันยังมีสารรูปดุจเดิมไม่เปลี่ยนแปลงได้ยินซุ้มเสียงเล็กละเอียดเสียงหนึ่งดังว่าคำนับปังจู้เสียงกัวขี้กวาดตามอง เห็นสตรีชุดดำนางหนึ่งยืนเคียงคู่กับชายชราถือขลุ่ยยาวสตรีนางนี้คุ้นตายิ่งคล้ายเคยเห็นจากที่ใดมาก่อนแต่ยามกระทันหันนึกไม่ออกเสียงกัวขี้สะกดข่มความเคลือบแคลงสงสัยเงียบงันไม่กล่าววาจาเพ่งตาจ้องจับบนร่างทั้งสองชายชราถือขลุ่ยยาวพึมพำว่านางก่อนตายสั่งเสียเราอย่าได้คิดบัญชีกับท่านดังนั้นเราสะกดอดกลั้นมานานปีแต่หากให้เราก้ำกลืนไปทั้งชีวิตเราไม่ตายก็ไม่ยินยอมพร้อมใจ เสียงกัวกี้ลอกเลียนซุ้มเสียงของหัวหน้าพรรคกระยาจกกล่าวว่าท่านคิดทำอย่างไรที่นี้มีโลงเปล่าใบหนึ่งคืนนี้ในพวกเราทั้งสองต้องมีคนผู้หนึ่งนอนอยู่ภายใน เสียงกัวกี้ครุ่นคิดขึ้นคนผู้นี้กับเราไม่มีความแค้นต่อกันหากมันลงมืออย่างสุดกำลังคืนนี้ไม่ทราบสมควรทำอย่างไรสตรีชุดดำที่อยู่ข้างกายชายชราเธอคุยยาวเบิกตากลมกว้างคล้ายสดับฟังคำพูดของทั้งสองยามนั้นพลันสอดคำขึ้นปังจู้เป็นวีรบุรุษผู้กล้าได้รับความเคารพยกย่องจากผู้คนข้าพเจ้าคิดถามท่านเรื่องหนึ่งท่านคงไม่หลอกลวงข้าพเจ้าเสียงกัวขี้กล่าวว่าท่านถามเถอะสตรีชุดดำกล่าวอย่างหดหู่ว่ามารดาข้าพเจ้าใช่ตายในเงื้อมือท่านหรือไม่เสียงกัวขี้ตอบพร่องว่ามิใช่คำพูดพอกล่าวชายชราเธอครุยาวตวาดว่าเจ้านักหลอกลวงอันจอมปลอมพลางถมปราดเข้ามาจีคุยยาวใส่ทรงอกเสียงกัวกี้เสียงกัวกี้ถลันหลบเลี่ยงหวนนึกถึงเลี่ยงโซเกียวบอกให้เขาช่วยขจัดเพศภัยแก่หัวหน้าพรรคกระยาจกความหมายในวาจาต้องการให้เขาฆ่าคนผู้นี้แต่หากชายชราเธอคลุยยาวถูกหัวหน้าพรรคกระยาจกหลอกลวงวันนี้เขาฆ่าคนในดาบเดียวใหญ่ไม่ใช่กลายเป็นความคับแค้นเสียใจประการหนึ่งขณะครุ่นคิดชายชราเธอคลุยยาวจี้ปราติดต่อกันเจ็ดแปดคุยกระบวนท่ายิ่งมายิ่งเผ็ดร้อนดุร้ายมุ่งหมายเอาชีวิตฝ่ายตรงข้ามเสียงกูขี้เห็นเช่นนั้นต้องกราดฟาดฝ่ามือออกหนึ่งฝ่ามือพลังฝ่ามืออันรุนแรงคุกคามชายชราเธอคลุยยาวเบี่ยงตัวหลบเลี่ยงเล็งคุยเชื่องช้าลงวูบเสียงกัวขี้ฉวยโอกาสล้วงดาบทองออกมาเปิดฉากหักหานกับชายชราเธอคลุยยาวคิดช่วงชิงเป็นฝ่ายรุกกระบวนท่าคลุยของชายชราเธอคลุยยาวแม้ลี้ลับพิสดารแต่ในเลยทัดเทียบเปรียบกับเพลงดาบของเสียงกัวขี้ได้ชั่วพริบตาเสียงกัวขี้ก็เป็นฝ่ายมีเปรียบแล้วยามนี้หากเขาคิดปลิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามใต้คมดาบหายากลำบากไม่ แต่ในใจของเขาบังเกิดความไม่สบายใจชนิดหนึ่งทำให้ไม่อาจลงมือด้วยอำมหิตพลันได้ยินชายชราถือขลุ่ยตวาดด้วยโทสะใช้ขลุ่ยยาวติดต่อกันสามท่าปิดสกัดดาบทองของเสียงกัวคีไว้วาดฝ่ามือถูกไหล่ซ้ายเสียงกัวคีครานฝ่ามือนี้กระตุ้นเพลิงโทสะของเสียงกัวคีขึ้นช่วยให้เขามีเหตุผลในการฆ่าคนสะบัดดาบทองขบขบสองดาบปัดปลายขลุ่ยยาวพ้นห่างประกายเย็นเยียบวูบขึ้นแวบหนึ่งคมดาบก็พาดกับลำคอของชายชราเธอขลุ่ยยาวสตรีชุดดำนั้นพลันกรีดร้องว่าปังจู้โปรดไว้ไมตรีเสียงกัวคีรั้งดาบทองกลับยกแขนเสื้อปาดเช็ดใบหน้าลบคาบโปรมแปลงโฉมออกคืนสู่ชมหน้าแท้จริงกล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ใช่อาวเอียงทงชายชราถือขลุ่ยยาวสำนึกแน่ว่าต้องตายไม่คิดต่อสู้ขัดมีคาดฝ่ายตรงข้ามรั้งดาบทองกลับพอเพ่งตามองเห็นเป็นชายหนุ่มรูปงามรูปหนึ่งวางดาบยืนอยู่เบื้องหน้าต้องตะลึงลานกับที่ได้ยินสตรีชุดดำนั้นอุทานดังอากล่าวว่าท่านคือเสียงกัวใต้เหียบเสียงกัวกี้ขมวดคิ้วกล่าวว่ามีผิดคนนี้รู้จักข้าพเจ้าได้อย่างไรพวกเราเคยพบกันในตัวตึกที่ทั้งสิงแสเคยใช้พักรักษาตัวเสียงกัวกี้ส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าใช่แล้วตอนที่ข้าพเจ้าพบหน้ากัวนี้ก็รู้สึกคุ้นตายิ่งชายชราเธอคลุยยาวกระชากเสียงว่าเจ้าเมืองไม่ใช่อาวเอี้ยงทงฉะนั้นรุดสู่นัดหมายแทนมันเสียงกัวกี้แค่นหัวโรกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นศิษย์พรรคกระยาจกชนชั้นผู้นำในพรรคกระยาจกล้วนสามารถสั่งการต่อข้าพเจ้าเอ่ยถึงตอนนี้น้ำเสียงเปลี่ยนเป็นเกลี้ยวกราดกล่าวสืบต่อท่านหากสำนึกตัวว่าไม่ใช่คู่มือข้าพเจ้าก็ฆ่าตัวตายเถอะพลางยกดาบทองในมือขึ้นอย่างแช่มช้าวางคิ้วปรากฏแววอำมหิตเปี่ยมล้นเห็นชายชราถือขลุ่ยยาวยกขลุ่ยในมือขึ้นเป่าเป็นเสียงดังได้ยินเสียงขลุ่ยที่โศกซึ้งรันทดคล้ายสะอื้นคล้ายรำพันออกมาเสียงกัวขี้ลดดาบทองลงช้าๆกล่าวว่าข้าพเจ้าจะเป่าเป็นเพื่อนท่านสักครา พลางล้วงขลุ่ยทองเหลืองออกมาเป่าบรรเลงเสียงขลุ่ยที่เข้มแข็งองอาจเสียงหนึ่งช้ำแรกแทรกอยู่ในเสียงขลุ่ยอันวิเวกหดหู่สำเนียงเสียงขลุ่ยที่แตกต่างกันสองชนิดดังหักล้างกันบัดเดียวสูงบัดเดียวต่ำเสียงกัวขี้ความจริงคิดใช้เสียงขลุ่ยสะกดเสียงขลุ่ยของชายชราถือขลุ่ยยาวลงแต่ในที่สุดไม่อาจตัดทุ่มเสียงที่อ้อยส้อยโศกสลดนั้นลงได้นี่เป็นบทเพลงสั้นๆบทหนึ่งชายชราถือขลุ่ยยาวพอเป่าซ้ำเที่ยวหนึ่งก็เพิ่มความรันทดหดหู่อีกส่วนหนึ่งเสียงกัวขี้สดับฟังอยู่หลายเที่ยวก็จดจำท่วงทำนองขึ้นใจ ลืมเรื่องการเป่าขลุ่ยของตัวเองกลับเป่าตามท่วงทำนองอันโศกซึ้งน้ำตาทะลักจากเบ้ามาทันใดเสียงขลุ่ยชะงักขาดหายเสียงกัวกี้ใช้แขนเสื้อเช็ดคราบน้ำตากล่าวว่าวิชาขลุ่ยของผู้อาวุโสสูงส่งกว่าผู้เยาว์เป็นที่เลื่อมใสนะหลังจากผ่านการประลองเสียงขลุ่ยทั้งสองคล้ายผ่อนคลายความเป็นศัตรูต่อกันชายชราถือขลุ่ยกล่าวว่าวิชาขลุ่ยของท่านหาเป็นรองเล่าหูไม่หากยินยอมรับปากเล่าหูเรื่องหนึ่งเล่าหูจะถ่ายทอดบทเพลงนี้ให้เสียงกัวขี้กล่าวว่าไม่ทราบผู้เยาว์กระทำได้หรือไม่ผู้โสลองบอกมาให้ผู้เยาว์ใคร่ครวญดู ชายชรากล่าวว่าหากถังซวงยังมีชีวิตอยู่เล่าหูคงบรรลุถึงปณิธานแต่แรกไม่เกิดเรื่องในคืนนี้แล้วเสียงกัวขี้ฉุกใจคิดกล่าวว่าผู้โสเคยพบหน้าถังซวงมาหรือไม่เคยเมื่อไม่เคยพบหน้าถังซิงแสในเลยรับปากท่านใดสตรีชุดดำนั้นสอดคำขึ้นเขาแม้ไม่เคยพบหน้าแต่ข้าพเจ้าติดตามอยู่ข้างกายถังสิงแสระยะเวลาหนึ่งค่ำคืนนั้นมีหญิงสาวนางเสียชีวิตในห้องนอนของถังซวงท่านคงเห็นกับตาแล้ว เสียงกัวขี้โพกศีรษะกล่าวว่ามีเรื่องแค่นี้ท่านทราบหรือไม่ว่านางเป็นใครไม่ทราบได้สตรีชุดดำนั้นชี้มือไปยังชายชราเธอครุยาวกล่าวว่านางเป็นบุตรีของเขาเองเสียงกัวขี้กล่าวเสียงทุ้มหนักว่าต่อให้เป็นบุตรีของเขาไม่ทราบมีส่วนเกี่ยวข้องใดกับอาวเอี้ยงปังจู้ที่เกี่ยวพันกับถังซวงหรือสตรีชุดดำนั้นทอดถอนใจกล่าวว่าท่านต้องการฟังตำนานของเรื่องนี้หรือขอรับทราบรายละเอียดปังจู้รุ่นก่อนของพรรคระยาจกเคยให้การปลูกฝังอาวเอี้ยงทงทั้งเบื้องสูงเบื้องต่ำของพรรคล้วนทราบว่ามันเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของหัวหน้าพรรคระยาจกแต่ก่อนที่ปังจู้รุ่นก่อนจะเสียชีวิตพลันเปลี่ยนความตั้งใจแต่งตั้งอีกผู้หนึ่งสืบตำแหน่งแทนเสียงกัวขี้ใจหายวาบกล่าวว่ามีเรื่องแค่นี้ปังจู้รุ่นก่อนเมื่อปลูกฝังอาวเอี้ยงปังจู้ก่อนตายไฉนเปลี่ยนความตั้งใจชายชราเธอครุยยาวกล่าวว่าทั้งนี้เพราะก่อนที่ปังจู้รุ่นก่อนจะเสียชีวิตพลันพบเห็นความลับของอาวเอี้ยงถงเรื่องหนึ่งจึงเปลี่ยนความตั้งใจแต่งตั้งอีกผู้หนึ่งสืบตำแหน่งแทนคนผู้นั้นเป็นใครมีส่วนเกี่ยวข้องใดกับท่านชายชรานั้นกล่าวว่าคนผู้นั้นเป็นเราเอง จบบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด